อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
ห้าแข้งแมนยูส่อแววโบกมืออำลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ อารอน วานบิซาก้า ปฏิเสธไม่ได้ว่าซีซั่นนี้ผลงานของไอ้แมงมุมมีผลงานที่ drop ลงไปอย่างชัดเจน จนถูกเดียโก้ดาโลยึดแบ็คขวาตัวจริงไปครอง โดยได้ลงเล่นเพียง ยี่สิบ เกมในพรีเมียร์ลีกเท่านั้น ทำให้เจ้าตัว ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับคริสตัลพาเลซเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ด้วยความที่ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ มีจุดอ่อนสำคัญอยู่ที่การเติมเกมรุก และแทบไม่มีส่วนร่วมกับเกมรุกของทีม ทำให้เชื่อว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเอริกเทนฮากที่ต้องการฟูลแบ็กที่เติมเกมรุกได้ดุดันกว่านี้ ในการขึ้นไปสนับสนุนแนวรุกในการทำประตู โดยที่นายใหญ่ชาวดัตช์เตรียมหาแบ็กขวารายใหม่เข้ามาเสริมทัพ ซึ่งมีชื่อของยูเลียนทิมเบอร์ดาวรุ่งจากอาแจ็คที่เล่นได้ทั้งเซนเตอร์และแบ็กขวาเข้ามาแทนที่ เอดิสัน คาวานี หากย้อนไปในฤดูกาลที่แล้ว เอลมาทาดอร์โชว์ผลงานได้อย่างสุดยอด นับตั้งแต่ย้ายมาจากปารีสแซงต์แชร์แมง โดยยิงได้ สิบ ประตูจาก ยี่สิบหก เกมในพรีเมียร์ลีก จนทำให้ได้รับการต่อสัญญาจากสโมสรเพิ่มอีกหนึ่งปี อย่างไรก็ตามในซีซั่นนี้ ผลงานของดาวยิงอุรุกวัย drop ลงไปอย่างน่าใจหาย ประสบปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บ ทำให้เขาต้องตกเป็นตัวสำรองของคริสเตียโนโรนัลโดไปเรียบร้อย โดยยิงได้เพียง สอง ลูกจาก สิบสาม เกมในลีกเท่านั้น ทำให้มีโอกาสสูงที่เจ้าตัวจะต้องย้ายออกไปหาสโมสรใหม่อีกครั้ง คาวานี่เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนามาแล้ว ที่ต้องการดาวเตะวัย สามสิบห้า ปีไปลาดตะข่าย ซึ่งก็มีโอกาสสูงที่สถานีต่อไปของเขาจะอยู่ที่ลาลิกาสเปน หรือไม่ก็ย้ายกลับไปเล่นในลีกบ้านเกิดอีกครั้ง อองโตนี่ มาซิยาล ฤดูกาลนี้กองหน้าชาวฝรั่งเศสรายนี้ต้องกลายเป็นส่วนเกินของทีมไปโดยปริยาย หลังแมนยูไนเต็ดดึงตัวสตาร์เข้ามาเสริมทัพหลายคน ทั้งคริสเตียโนโรนัลโดหรือเจดอนซานโช ซึ่งก็ล้วนเป็นตำแหน่งเดียวกันกับเขาที่สามารถลงเล่นได้ทั้งสิ้น ดาวเตะเลือดน้ำหอมได้ลงเล่นเพียงแค่ แปด เกมในพรีเมียร์ลีก และทำได้เพียงลูกเดียวเท่านั้น ทำให้อนาคตของเขาค่อนข้างมืดมน ก่อนจะถูกปล่อยให้กับเซบีย่ายืมใช้งานในช่วงตลาดหน้าหนาว ซึ่งผลงานของเจ้าตัวก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก แม้จะได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องก็ตาม เชื่อว่าแมนยูไนเต็ดพร้อมรับฟังข้อเสนอจากสโมสรอื่น และพร้อมลดราคาจากเดิมที่เคยตั้งไว้ สี่สิบ ล้านปอนด์ ลดลงมาเหลือ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้น เจสซี่ ลินการ์ด หลังจากมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษย้ายไปโชว์ฟอร์มสุดยอดในช่วงระหว่างยืมตัวกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อซีซั่นก่อน และทำผลงานยิงไป เก้า ประตูกับอีก สิบสี่ แอสซิสต์จากการลงเล่นเพียง สิบหก นัด นั่นก็ทำให้แมนยูตัดสินใจเก็บเขาไว้ใช้งานต่อไปในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามโอกาสของดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีค่อนข้างจำกัด โดยลงเล่นเพียง สิบหก เกมเท่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการออกสตาร์ทที่ม้านั่งสำรอง ด้วยความที่เป็นแสดงเต็มไปด้วยสตาร์ดังในแผงมิดฟิลด์ทำให้เขาไม่สามารถเบียดแย่งตัวจริงได้ จากสาเหตุดังกล่าวทำให้มีรายงานว่าลินการ์ดได้ปฏิเสธเสนอสัญญาฉบับใหม่จากต้นสังกัดไปเรียบร้อย หลังมองไม่เห็นอนาคตในรั้วปีศาจแดง แม้ช่วงที่ผ่านมาจะมีรายงานว่าเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมคนใหม่ ที่จะเข้ามารับงานอย่างเป็นทางการในช่วงซัมเมอร์นี้ ต้องการให้เก็บลินการ์ดเอาไว้ เพราะเชื่อว่านักเตะยังมีศักยภาพที่จะพัฒนาได้อีก พอป็อกบา อนาคตของสตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสแทบการันตีได้แล้วว่าเตรียมอำลาทีมไปอีกรอบในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังไม่มีท่าทีที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไป แถมผลงานในช่วงหลังก็ดูจะออกทะเลไปไกลสุดกู่ ทำให้คาดการณ์กันว่าเขาไม่อยู่ในแผนการทำทีมของเอริกเทนฮากเช่นกัน แม้แมนยูจะยังไม่ได้เทนฮากเข้ามาคุมทัพอย่างเป็นทางการ แต่พวกเขาก็ตกเป็นข่าวกับมิดฟิลด์ชื่อดังอีกหลายคนทั้งคาวิฟิลิป ออเรเลียง ชัวเมนี่ หรือดีแคนไรท์ที่น่าจะเข้ามาทดแทนป็อกบาได้แบบไร้ปัญหา งานนี้ป็อกบาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ยูเวนตุส อดีตต้นสังกัดและปารีสแซงต์แชร์แมงที่พร้อมมอบค่าเหนื่อยมหาศาล ดึงตัวเข้าไปเสริมความแกร่งในซีซั่นหน้า